สาวน้อยคนต่อมา มาดูกันว่าเสียงของเธอจะทำให้กรรมการและคนดูประทับใจขนาดไหนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องลูกจันทร์ อายุ 11 ปี มาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ
สาวงามเมืองพิจิตร
ที่บ้านหนูอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ค่ะ แล้วก็มีพี่ชาย พี่ชายคนโตอายุ 34 ปีค่ะ แล้วพี่ชายคนเล็กอายุ 26 หรือ 27 นี่แหละค่ะ หนูเป็นลูกหลงค่ะ แม่มีหนูตอนอายุ 45 ค่ะ ที่บ้านทำอาชีพค้าขายค่ะ ขายพวกขนมปัง โดนัทอะไรแบบนี้ค่ะ หนูเริ่มร้องเพลงตั้งแต่หนูอายุได้ 10 ขวบค่ะ ตอนนั้นคุณครูเขาให้ร้องให้ฟังค่ะ เพราะว่าเขาอยากหานักร้องค่ะว่าใครจะเป็นนักร้องที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ วันนี้หนูมาไมค์ทองคำเด็กเพื่อจะให้ที่บ้านภูมิใจค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ชอบร้องเพลงค่ะ
แล้ววันนี้ใครมาเชียร์หนูบ้างอะลูก
มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่ชายค่ะ แล้วก็มีพี่สะใภ้หลาน ป้า
พี่ชายพี่สะใภ้มีหลานด้วยหนูอายุเท่าไหร่นะ
11 ปีค่ะ
11แล้วคุณพ่อคุณแม่อายุเท่าไหร่ลูก
คุณแม่อายุ 56 ปีค่ะ
คุณพ่อ
อายุ 60 ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ถือว่าลูกหลงไหมเนี่ยเมื่อกี้บอกมีพี่สะใภ้คุณสุตกใจแล้ววันนี้คุณพ่อ
พี่ชายเขามีแฟนแล้วคุณงงไงเพราะเขาอายุ11ปี
ลูกหลงหรือเปล่า
ในมีไหนนะไหนญาติมั้งครับ
อ๋อพี่ชาย
คนนั้นพี่ชายหันไปนี่ถ้าไม่บอกผมคิดว่าเป็นพ่อนะ
ครับใช่ครับ
เพราะว่าอายุ11เอง
ห่างกันประมาณ23ปีครับ
แล้ว เหรอ
ครับ
ห่างกัน23ปี
ครับเป็นชาย3คนแล้วก็น้องสุดท้องเป็นผู้หญิงครับ
โอ้ก็หัวแก้วหัวแหวนเลยอย่างนี้
หนู
ครับ
เป็นพี่คนโตเหรอคะ
ใช่ครับ
คนโตอ๋องั้นก็ลดหลั่นกันมาก็สรุปคือนี่ลูกหลงแน่ๆเลยเนาะ
คือชาย3คนก็ไล่ๆกันมาซึ่งก็ห่างกันก็พอสมควรครับ
ก็ลูกสาวผมกับลูกชายคนที่สองก็ห่างกัน10 กว่าปีเหมือนกันจริงๆก็คิดว่าไม่มีแล้วคิดว่ามีผู้ชาย2 คนแล้วแล้วช่วงนั้นงานน้อยไม่รู้จะทำอะไรก็
อาจจะประมาณนี้ครับ
โอ้โห อ้าวที่บ้านปกติทำอาชีพอะไรกันอยู่ลูก
ก็ค้าขายเบเกอรี่ค่ะ
อ๋ออร่อยไหม
ก็ต้องอร่อยสิคะ
<laughs> เอ๊ะเป็นแม่ค้าทำไมไม่ตอบเลยว่าอร่อยหรือเปล่า แล้วทำไมชอบร้องเพลงอะคะ
ร้องแล้วมีความสุขค่ะ
เนาะพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เพลงอะไรคะ
สาวเพชรบุรีค่ะ
ขอดนตรีครับ
หนุ่มทุ่ง ระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
น่า
มาครบหมดเลย
มา ดีเลยคนเนี้ย
พบกันปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นไกล
เสียงมีเอกลักษณ์ด้วยนะเด็กคนนี้
ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น มีหนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นวางเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร เขาว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน
ไม่รู้ว่าธรรมชาติของเสียงของลูกจันทร์จะเบาๆอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วิธีการร้องหนูค่อนข้างจะถูกต้อง แล้วมันเสียงเพราะแล้วมันมีบางลูกที่น่าฟังมากลูกจันทร์ทำได้ค่อนข้างที่จะดีเพียงแต่พลังนะลูกพลังน้อยไปนิดนึงเท่านั้นเองอย่างอื่นองค์รวมแล้ววันนี้หนูทำได้ดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากบอกว่าลูกจันเป็นเด็กที่มีต้นทุนครบมากนะลูกนะคือทรงคนก็ดูดีมากลูก ในขณะที่พูดคุย แล้วก็ร้องเพลงมันดูมีเสน่ห์มาก นะลูกนะเสียง ก็น่าฟังร้องเพลงก็เป็นวิธีการทุกอย่างวันนี้ณวันนี้นะลูกนะมันถูกต้องหมดเลย แต่มันขาดพลัง ขาดแรง ปล่อยให้มันสุดกว่านี้แล้วมันจะอิ่มมากกว่านี้แล้ว ลองดูนะไปฝึกนะลูกนะไม่ต้องออมไม่ต้องอายลูกเพราะยิ่งร้องเพราะมันจะยิ่งสวย วันนี้ก็สวยแล้วลูกเก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงเพราะมากลูก แก้วเสียงมีเสน่ห์มาก เหมือนกับฟัง สาริกากิ่งทองร้องอะ แต่สาริกาเขาจะมาในนามผู้ชายนะร้องเพลงแต๋วจ๋านะลูก ถ้าหนูฟังต้นฉบับ แก้วเสียงของลูกจันทร์จะมีส่วนคล้ายกับสาริกากิ่งทอง ซึ่งเสียงแบบนี้หายากมาก แต่มันอยู่ในตัวหนูหมดเลย ภาพรวมการร้องก็ร้องเก่งทำเป็นทุกอย่างลูกขาดอย่างเดียวอย่างที่พระสุบอก พลัง ทำยังไงมันถึงจะมี เพราะว่าเท่าที่ดูหนูก็ไม่ได้ออมนะหนูใส่เต็มที่แต่มันก็ยังเบาอยู่
ธรรมชาติต้องฝืน
เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายมากกว่านี้นะลูกแก้ที่พลังลูกอย่างอื่นมีครบครับผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยลูก
เสียงดีขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ได้3ผ่านจากกรรมการนำคำติชมของกรรมการกลับไปปรับใช้อีกนิดก็สามารถพัฒนาไปได้อีกไกลแน่นอนเลยค่ะน้องลูกจันทร์